ไม่มันเป็นเน็ตไฟแล้วเราเอาเข้าชาโม่
มา
มา
หน่อย
น้อง
น้อย ออก
มา
ยัง อ่ะ
คนแรก
กดปึ้ง
ได้ใครอ่ะ
กูว่าได้ตัวเอง เออก็ได้จริง
ตัวเอง 100%
เอาใหม่ค่ะพี่เรา
เนี่ยลุ้นใหม่
กูได้ตัวเอง
ไม่สัมผัสใครเลยกูเลยไม่มีกิเลสเท่าไหร่แต่กูเห็นคุณอีฟแอนบอยเนี่ยกิเลสกูละ
บอกนะ
น้องเน
น้องเน
ย
ย ส่งมอบของขวัญเลยจ้ามอบนะคะแชร์ ถ่ายรูปไหมกล้องกู
อยากได้ของเนยอ่ะ กูกิเลสเครื่องสำอางอยู่พอตุลตัน
ทำไมอ่ะ หลับมีแฟลชแล้วมืด โอเค
โอเคคนต่อไปเลย
ต่อไป น้องเนย
จะ ขโมยใช้เดี๋ยวนี้เลย
ขโมยกู
ฉีด ได้ของพี่เหรอ
ก็ได้ของปิ่น
เน่
มา
เอาไปส่งมอบส่งมอบ
ส่งมอบนะคะส่งมอบ ส่งมอบนะคะ
หนึ่
นี่ค่ะ
งสอง เย้โอเค
โอ้ กูหยิบตอนพวกมึงเผลออะ นี่นะคะ
กูได้ของเอ็มหรือเปล่า
กูอยากให้ปิ่น กูอยากให้เอพัทได้ของเอ็มอยู่
เจพัดเหรอ
เจพัด
ไอ้เหี้ยกูได้ของเอ็ม ไอ้เหี้ย ถ่ายแคปต้องถ่ายยังไงวะมึงต้องถ่าย
ใครของกูกับเอ็ม
ส่งมอบส่งมอบ
หนึ่งสองสาม
ส่งมอบส่งมอบกู
จับหน่อยจับหน่อย
อะไรวะ
จับหน่อยจับหน่อย
นี่นะให้กูหมุนอะไร ส่งมอบ
มันดูแล้วเรียบร้อย
ไอ้เออมันดูแล้วเรียบร้อยเลยไอ้สัส
ได้ของ
โอเค
Aemmiga
โอเค แกะเลยไหม
คือกูอยากให้คนได้ของเอ็มมาก บึ้ง บึ้งบึ้ง
กูซื้อสิ่งที่มันสามารถใช้งานได้จริง
ใช่
กูก็ซื้อสิ่งที่สามารถใช้งานได้จริง
เออใช่อ๋อ
เวลาไปข้างนอกอะพวกกูแย่งกัน
หวีผม ไม่ใช่ ดีนะที่ให้เนยเลือก02มา ดีนะไม่เอาสีชมพูประแดง
นี่ไง ตั้งไว้ในห้องแล้วมันหอม
ได้กูได้เติมเต็มมาก
ก้น
กัน
โอ๊ย กูไม่ปลื้ม แต่อันเนี้ยได้อยู่แต่อันนี้
อะไรอ่ะ
อะไร
แป้งเหรอ
บัตร
เอ้ย
แล้วก็
เฮ้ยทำถึง
ไอบราว คือกูอะซื้อให้สี่อย่างกูอยากให้เจพัทได้ของกูเพราะว่าเจพัทมันจะได้แบบว่าแต่งหน้าออกจาก
ไอ้สัส
แต่งหน้าบ้าง
ห้องได้เลย แต่อย่างน้อยก็ได้อันนี้ไง
เอออย่างน้อยก็เป็นน้ำหอมจะบ้า
กูเลือกกลิ่น อะไรนะ Cherry Blossom Sweet
ให้เขารู้บ้างว่าหนูก็แต่งนิดหน่อย
Velvet อุ้ยน่ารักอ่ะ
อุ้ยเออกระจกน่ารัก
เมื่อชายแท้ได้ของแต่งหน้า
นี่ไม่ใช่สิ่งที่หนูอยากได้นะคะลาไปก่อนนะคะ
บายบาย
แต่ดำ